พบกันคือเก่าครับกับสุขใจอิสานบ้านนา สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ พบกันนะครับกับสุขใจอิสานบ้านนาพามาชมโคกหนองนาหรือว่าเกษตรแบบผสมผสานนะครับ อยู่ที่สวนที่ไร่ที่นาของเราเองนะครับ ซึ่งเช้าวันนี้ตรงกับวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ พบกันกับเช้าบรรยากาศนะครับ ค่อนข้างจะดีมากเลยครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ <laughs> พาท่านผู้ชมนะครับ ได้มาชมมุมฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งโน้นก็เดินชมบ่อยแล้วนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้ามะม่วงนะครับ นี่ โอ้ ต้นเล็กๆนะครับ มะม่วง เบาใต้ เบาใต้ เป็นมะม่วงที่กินดิบ กินเมี่ยงนะครับ มะม่วงนี้นะครับ ลูกไม่โตนะครับ กลิ่นก็จะเหมือนมะม่วงป่านะครับ มาทางนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่นครพนมก็เพิ่งได้ 2 ปีนะครับ 2 กับปีนี้นะครับ กับพื้นที่ตรงนี้นะครับ 7 ไร่ทั้งหมดนะครับ 7 ไร่ก็มาแบ่งนะครับ ทำเป็นโคก เป็นหนอง เป็นนานะครับ 3 อย่างในจุดพื้นที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งในร่องสวนก็จะมีปลานะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้เนาะ ยังไม่เคยพาท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่นะครับ พิกัดนะครับ อยู่ที่บ้านศาลาเด้อครับ ศาลา ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ปลูกนะครับ ลิ้นจี่นะครับ ได้กินแล้วนะครับ เป็นพันธุ์นครพนมนะครับ ซึ่งบ้านเราก็ปลูกได้นะครับ นี่ ติดลูกติดผลแล้วนะครับ นี่ โอ้ นะครับ ท่านผู้ชม ที่สำคัญไปมากกว่านี้นะครับ เพิ่งเห็นวันนี้เลย นี่ครับ มิม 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 มาอยู่ในต้นนี้นะครับ เพิ่งเห็นนะครับ ถ้ามีคนมาเจอนะครับ น่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะครับนี่ ซึ่งนี่แหละครับเขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติที่ เริ่มจะ มาอยู่กับพื้นที่แล้วนะครับ มันก็จะได้อะไรหลายๆอย่างนะครับสำหรับ การทำเกษตรผสมผสานนะครับ ลิ้นจี่ก็ปลูก ไม่เยอะนะครับเพราะว่า เป็นการปลูกผสมผสานนะครับ ต้นก็ยังไม่โตเต็มที่เนาะ ยังไม่ติด ลูกติดผล เป็นทางการเท่าไหร่นะครับ ก็ส่วนมากก็จะปลูกกล้วยนะครับ ที่สำคัญก่อนนะครับคือเป็น พืชพี่เลี้ยงนะครับ เป็นพืชพี่เลี้ยงแล้วก็ มะพร้าวนะครับน่าจะเป็นพืชหลัก มะพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็จะแซม พืชผักต่างๆนะครับอย่างเช่นชะอม นี่ก็จะเป็น ละมุด นะครับ ทางสวนของเรานะครับก็ไม่ได้มี ระบบน้ำที่เป็นท่อเป็นอะไรนะครับเป็นน้ำหยดน้ำอะไรไม่มีเลย นะครับก็อาศัยน้ำคลองนี่แหละครับกระจายความชื้นมาให้ กล้วยให้อะไรนะครับ นี่นะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าพื้นบ้านครับ ลูกอวบใหญ่มากนะครับ ของพื้นบ้านนะครับ นาก็จะไว้ประมาณ1 ไร่นะครับ ได้พาท่านผู้ชมนะครับ ท่านที่ กำลังที่จะคิดนะครับ ในยุค สมัยโรคระบาดนะครับ โควิดนะครับโควิดนะครับ ก็ ซึ่ง มันค่อนข้างจะอยู่ในเมืองนะครับ ยาก นะครับก็ต้องมาใช้ชีวิตอยู่แบบ ต้อง พึ่งพาตนเองนะครับทำอาหาร ทำอะไรนะครับสร้างคลังอาหารไว้ นะครับถ้าเกิดว่า ระบาดหนักๆนะครับ มันก็จะอยู่ในชุมชนไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นโรคที่ติดต่อทาง ลมหายใจเนาะเป็นคนเป็นชุมชนน่ะ ติดต่อ กันนะครับ ก็ถ้าเรามาอยู่อย่างนี้มันก็อาจจะช่วยได้เยอะนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่ามีคลังอาหารเป็นของตัวเองนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าพืชผักอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปลานะครับ ก็ซึ่งยังไม่ได้มาอยู่เป็น ทางการนะครับ ยังขาด หลายๆอย่างที่เราจะทำในจุดตรงนี้นะครับ ซึ่งประโยชน์นะครับ มีมากนะครับ มีมากอยู่ที่ว่าเราจะ ลงมือทำอะไรนะครับ อย่างเช่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นะครับ อยู่ใน พื้นที่ของเรานะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นอาหาร ให้เราบริโภคนะครับ หลายอย่างนะครับ ไข่เป็ดไข่ไก่ นะครับ ไก่ก็จะเป็นอาหารให้ ทางเราได้ผลไม้นะครับ พืชผักต่างๆนะครับ ไม่อดนะครับ คือไม่อด <laughs> นี่นะครับ ซึ่ง มันเป็น ความสุขได้อากาศนะครับ ที่บริสุทธิ์ที่เรา ได้มาอยู่นะครับ มะพร้าวก็เริ่มจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เข้า2 ปีนะครับ ปีนี้นะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแดนเพื่อนบ้านนะครับ เขาก็จะ ทำไม่เหมือนกัน ตรงนี้จะทำนาปรังนะครับ ทุกปีนะครับ ก็จะดูจะรกๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้จะรกๆหน่อย เพราะว่า ไว้ให้คลุม ช่วงหน้าร้อนก่อนนะครับ ได้พาท่านผู้ชมนะครับ มาเดินชมสวนยาม สายเช้าวันนี้นะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็มะม่วงนะครับ นี่ก็จะเป็น มะม่วง เบานะครับ พันธุ์ นะครับ เป็นมะม่วงมาจากทางกัมพูชานะครับ เขาเรียกว่ามะม่วง <laughs> ผมเองก็ลืมชื่อนะครับ ใครที่รู้จักก็คอมเมนต์ กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะพา ท่านผู้ชมนะครับ พักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ได้เดินชมนะครับ รอบบริเวณสวนของเราแล้วนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ พักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งนะครับ กับสุขใจอิสานบ้านนา อย่าลืมกด ติดตามนะครับ กด ไลค์กดแชร์นะครับ ในการที่จะ มาชม ช่องสุขใจอิสานบ้านนานะครับ ก็จะถ่าย วิถีชีวิตนะครับ อยู่ไร่อยู่นาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกเนาะ นะครับ ขอขอบคุณสวัสดีครับ